ทรี Minute Die-Cast วันนี้มาพบกับรถบัสจาก Hot Wheels นะครับ มีหลายสีด้วย แต่ว่ารถคันนี้เนี่ย ชื่อว่าอะไรนะครับ อ่านยากๆหน่อย ชื่อว่า Ain't Fare Unfair Infair Un Un
Ain't fair.
อะไรนะครับ ขออีกรอบนึงฮะ
Ain't fair.
ไม่ใช่ค่าโดยสาร
อ๋อตกลงน่าจะอ่านว่า Ain't Fare นะครับ แปลไทยว่าไม่ใช่ค่าโดยสารด้วย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ คุณมีปัญหาว่ารอรถบัสนานๆแล้วไปโรงเรียนหรือไปทำงานไม่ทันใช่ไหมครับ Hot Wheels เสนอทางแก้ไขนี้มานะครับ ก็คือรถบัส Ain't Fare นี่แหละครับ ถ้าเราต้องรอรถบัสนานๆนะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยครับ เอารถบัสนะครับมาทำเป็นรถโหลดต่ำให้มันซิ่งได้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังใส่เครื่องยนต์แรงๆเข้าไปในรถด้วยนะครับ ให้มันวิ่งได้เร็วมาก แค่นี้รถบัสก็จะไม่ขับช้าอีกแล้วนะครับ ก็สามารถขับซิ่งเร็ว drift มารับเราไปโรงเรียนหรือไปทำงานได้ทันนะฮะ นี่ดูสิครับว่ามันเท่ขนาดไหน รถซิ่งที่เป็นรถบัสนะครับ แม่ตอนแรกถ้าคนแบบเก็บ Hot Wheels ไม่ได้สังเกตอาจจะมองว่า เอ้ยมันเป็นรถบัสธรรมดาหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นแบบรถแข่งใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็น Hot Wheels เนี่ยมันซ่อนอยู่ในทุกอนูของรถคันนี้นะครับ มันสามารถเอามาใช้แข่งก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีจักรยานหน้ารถนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า เอ๊ะ หรือเขาออกแบบมาว่า มีคนขี่จักรยานเคยโดนชนด้วยรถบัสคันนี้หรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เขาออกแบบมาเป็นที่ขนรถจักรยานข้างหน้า ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่บ้านใกล้กับป้ายรถเมล์เนี่ย คุณก็ขี่จักรยานออกมา แล้วพอถึงรถบัสนะฮะ คุณก็เอาจักรยานเนี่ยฝากไว้หน้ารถ แล้วก็ค่อยขึ้นรถบัสไปทำงานได้ Ain't Fare ออกมาปีแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในชุด Hot Wheels Metro มี สอง สีก็คือสีเขียวกับสีส้มนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยออกมาอีก สอง สีนะครับ สีที่เราแกะไปแล้วก็คือสีเหลืองคันนี้นะครับ ส่วนอีกคันนึงเนี่ยยังไม่ออกมา ถึงจะเป็นรถแบบเดียวกันนะครับ แต่คนละปีเนี่ยเขาก็จะเขียนคำไม่เหมือนกันนะครับ คันสีส้มเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็น Hot Wheels Metro Rapid Route นะครับ ส่วนคันสีเหลืองเนี่ยจะเขียนว่า Hot Wheels Airlines นะฮะ แล้วก็หน้ารถเขียนเป้าหมายนะครับ ก็คือ Hot Wheels Design Center นะฮะ ก็คือนั่งรถบัสคันนี้นะครับ ไปลงที่ Mattel บริษัทที่ผลิต Hot Wheels ได้เลยนะฮะ อ่ะมาให้ทายกันครับว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะออกรถบัสสีอะไร อ่ะ ลองมาคิดดูนะครับ คำเฉลยคือสีฟ้าครับ หรือว่าจริงๆแล้ว Hot Wheels จะคิดถึง รถสายแปดบ้านเรานะครับ ออกเป็นสีฟ้าให้เรามาโมเป็นสายแปดได้ง่ายๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และก็ลืม Subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ